สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับบทที่ หก รูปสามเหลี่ยม ตอนโจทย์ปัญหา ให้นักเรียนอ่านและศึกษาตัวอย่างจากหนังสือเรียนหน้า สามสิบหก ถึง สี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ตัวอย่างที่หนึ่งแม่ต้องการติดริบบิ้นลูกไม้รอบขอบผ้ารูปสามเหลี่ยมที่วัดความยาวด้านได้ ยี่สิบ เซนติเมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร และ สามสิบห้า เซนติเมตร ถ้าแม่มีริบบิ้นลูกไม้ยาว หนึ่ง เมตร จะนำมาติดขอบผ้ารูปสามเหลี่ยมได้พอหรือไม่ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือริบบิ้นลูกไม้ยาว หนึ่ง เมตรนำมาติดขอบผ้ารูปสามเหลี่ยมได้พอหรือไม่ สิ่งที่โจทย์ให้ก็คือผ้ารูปสามเหลี่ยมที่วัดความยาวด้านได้ ยี่สิบ เซนติเมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร และ สามสิบห้า เซนติเมตร แม่มีริบบิ้นลูกไม้ยาว หนึ่ง เมตร หาความยาวโดยรอบของขอบผ้าโดยนำความยาวของด้านสามด้านมารวมกัน จะได้ผ้าที่มีความยาวโดยรอบ ยี่สิบ บวก ยี่สิบห้า บวก สามสิบห้า เท่ากับ แปดสิบ เซนติเมตร แม่มีริบบิ้นลูกไม้ยาว หนึ่ง เมตร หรือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ซึ่งยาวกว่า แปดสิบ เซนติเมตร ดังนั้นริบบิ้นลูกไม้ที่มีจะติดขอบผ้ารูปสามเหลี่ยมได้พอค่ะ ตัวอย่างที่สอง แปลงไม้ดอกหน้าบ้านของเมษาเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีด้านหนึ่งติดกำแพง ดังรูป ถ้าวัดความยาวโดยรอบแปลงได้ สี่จุดห้า เมตร และต้องการทำรั้วล้อมแปลงไม้ดอก ยกเว้นด้านที่อยู่ติดกำแพงนะคะ เมษาจะต้องทำรั้วยาวเท่าใด ตรงนี้เป็นบริเวณของกำแพงนะคะ และนี่เป็นบริเวณของแนวรั้วค่ะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านสามด้านยาวเท่ากันนะคะ แปลงไม้ดอกรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าวัดความยาวโดยรอบได้ สี่จุดห้า เมตร ดังนั้นเราจะสามารถหาความยาวของแปลงไม้ดอกแต่ละด้านได้จาก สี่จุดห้า หารด้วย สาม ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตร แนวรั้วสองด้านก็จะต้องนำ หนึ่งจุดห้า คูณ สอง เท่ากับ สาม เมตรค่ะ ดังนั้นเมษาต้องทำรั้วยาว สาม เมตรค่ะ ตัวอย่างที่สาม อินใช้เส้นยางกันกระแทกยาว สองร้อย เซนติเมตร ติดรอบขอบโต๊ะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าตัวหนึ่ง แล้วยังเหลือเส้นยางกันกระแทกอีก ยี่สิบ เซนติเมตร โต๊ะตัวนี้มีความยาวด้านละเท่าใด ยางกันกระแทกยาว สองร้อย เซนติเมตร ติดรอบขอบโต๊ะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วยังเหลือยางกันกระแทกอีก ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แสดงว่าโต๊ะรูปสามเหลี่ยมนี้มีความยาวโดยรอบ สองร้อย ลบ ยี่สิบ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และมีความยาวด้านละ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย สาม เนื่องจากเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ก็จะได้ความยาวแต่ละด้านคือ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นโต๊ะตัวนี้มีความยาวด้านละ หกสิบ เซนติเมตรค่ะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ตัวอย่างที่หนึ่ง พ่อทำกระบะทรายสำหรับเด็กไว้ที่มุมบ้าน มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดดังรูป กระบะทรายนี้มีพื้นที่เท่าใด สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ พื้นที่ของกระบะทราย สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือพ่อทำกระบะทรายเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวด้านละ สองร้อย เซนติเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ จะหาพื้นที่ของกระบะทราย นักเรียนต้องรู้อะไรบ้างคะ จะต้องทราบความสูงและความยาวของฐานค่ะ กระบะทรายมีความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และความยาวฐาน หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐาน จะได้ว่าพื้นที่ของกระบะทรายก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณหนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับ เก้าพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างที่สอง อ้นตัดแผ่นสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง หกสิบห้า เซนติเมตร ยาว แปดสิบ เซนติเมตร เป็นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมดังรูป แล้วพ่นสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อ้นต้องพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าใด แผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมมีความสูง หกสิบห้า เซนติเมตร และมีฐานยาว แปดสิบ เซนติเมตร จากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐาน จะได้ว่าแผ่นป้ายแต่ละด้านมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณหกสิบห้าคูณแปดสิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สองพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร ดังนั้นอ้นต้องพ่นสีเป็นพื้นที่ ก็จะต้องนำพื้นที่ของแผ่นป้ายแต่ละด้านนะคะ นำมาคูณสอง เนื่องจากมีการพ่นสีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเอง ก็จะได้พื้นที่ออกมาเป็น ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตร เป็นพื้นที่ที่อ้นต้องพ่นสีทั้งหมดค่ะ ตัวอย่างที่สาม ปิ่นตัดผ้าเพื่อทำธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ที่มีฐานยาว สามสิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ผืน ผ้าที่ใช้ทำธงคิดเป็นพื้นที่เท่าใด ธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีฐานยาว สามสิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร จากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐาน จะได้ว่าธงหนึ่งผืนต้องใช้ผ้าเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ยี่สิบเจ็ด คูณ สามสิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่ร้อยห้า ตารางเซนติเมตรค่ะ ดังนั้นธงหนึ่งร้อยยี่สิบ ผืน ก็จะต้องใช้ผ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สี่ร้อยห้า เท่ากับ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะ ดังนั้นผ้าที่ใช้ทำธงคิดเป็นพื้นที่ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย ตารางเซนติเมตร โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่และความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ป้ายเตือนมีไว้สำหรับเตือนภัยต่างๆกัน ป้ายระวังอันตราย ระวังสิ่งกีดขวาง ระวังตก ถ้าคุณต้องการทำป้ายเตือน ซึ่งมีบริเวณสีเหลืองเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ที่มีความยาวรอบรูป หกสิบหก เซนติเมตร และความสูง สิบเก้า เซนติเมตร ดังรูป บริเวณสีเหลืองจะมีพื้นที่เท่าใด สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ พื้นที่บริเวณสีเหลือง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ บริเวณสีเหลืองเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า มีความยาวรอบรูป หกสิบหก เซนติเมตร และสูง สิบเก้า เซนติเมตรค่ะ หาพื้นที่บริเวณสีเหลืองที่เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าได้อย่างไร เราจะต้องหาความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก่อนนะครับ เนื่องจากรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน จึงหาความยาวของฐานได้จากความยาวรอบรูปหารด้วยสาม จะได้บริเวณสีเหลืองมีความยาวฐาน หกสิบหก หารด้วยสาม เท่ากับ ยี่สิบสอง เซนติเมตร นั่นก็คือความยาวด้านทุกด้านของรูปสามเหลี่ยมนี้คือ ยี่สิบสอง เซนติเมตร และเราก็จะได้ความยาวฐานก็คือ ยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ จากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐาน ดังนั้นบริเวณสีเหลืองจะมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง สิบเก้า เซนติเมตร คูณความยาวฐาน ยี่สิบสอง เซนติเมตร เท่ากับ สองร้อยเก้า ตารางเซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างที่สอง สนามรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีลักษณะและขนาดดังรูป วัดความยาวรอบสนามได้ สิบห้าจุดสี่ เมตร ถ้าพ่อต้องการปลูกหญ้าที่สนามให้เต็มพื้นที่ พ่อต้องปลูกหญ้าเป็นพื้นที่เท่าใด สนามรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก วัดความยาวรอบสนามได้ สิบห้าจุดสี่ เมตร มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว หกจุดสี่ เมตร และด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่ง ยาว ห้า เมตร ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่ง เราจะหาความยาวได้จาก นำ หกจุดสี่ บวก ห้า แล้วไปลบออกจาก สิบห้าจุดสี่ ซึ่งเป็นความยาวรอบสนามนะคะ ก็จะได้ความยาวด้านที่เหลือออกมาเป็น สี่ เมตรค่ะ จะได้สนามรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สูง สี่ เมตร ฐานยาว ห้า เมตร จากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณความยาวของฐาน จะได้ว่าสนามมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง สี่ เมตร คูณความยาวฐาน ห้า เมตรค่ะ ซึ่งได้คำตอบเป็น สิบ ตารางเมตร ดังนั้นพ่อต้องปลูกหญ้าเป็นพื้นที่ สิบ ตารางเมตรค่ะ ตัวอย่างที่สาม ที่ดินผืนหนึ่งมีลักษณะและขนาดดังรูป รั้วรอบที่ดินผืนนี้ยาว สามสิบแปดจุดหนึ่งสอง เมตร แปลงผักมีพื้นที่เท่าใด เรามาสังเกตลักษณะของที่ดินผืนนี้กันนะคะ ที่ดินผืนนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนของบ่อปลาเป็นสีชมพู และส่วนของแปลงผักเป็นสีเขียวนะคะ เขาต้องการทราบพื้นที่ของแปลงผัก ดังนั้นเราจะต้องหาพื้นที่ของที่ดินทั้งหมด แล้วลบออกด้วยพื้นที่ของบ่อปลานะคะ จึงจะได้พื้นที่ของแปลงผักค่ะ ที่ดินรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั้นนะคะ โจทย์กำหนดให้ว่ามีความยาวโดยรอบ สามสิบแปดจุดหนึ่งสอง เมตร ในที่นี้นะคะ เราทราบว่าด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สิบหกจุดหนึ่งสอง เมตร และด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาว แปดบวกหก เท่ากับ สิบสี่ เมตรค่ะ ดังนั้นเราจะหาความยาวของด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งได้โดย จะต้องนำ สิบหกจุดหนึ่งสอง บวกกับ สิบสี่ นะคะ แล้วไปลบออกจากความยาวโดยรอบก็คือ สามสิบแปดจุดหนึ่งสอง จึงได้ความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ด้านที่เหลือก็คือ แปด เมตรนะคะ จากพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณความยาวของฐาน ดังนั้นที่ดินผืนนี้มีพื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง แปด เมตร คูณฐาน สิบสี่ เมตร ก็จะได้ ห้าสิบหก ตารางเมตรค่ะ จากนั้นเราจะมาหาพื้นที่ของบ่อปลา ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ซึ่งฐานเราทราบว่ายาว แปด เมตรนะคะ ส่วนความสูงนั้นต้องนำ แปด ลบ สาม นะคะ ก็จะได้ความสูงของบ่อปลาก็คือ ห้า เมตรค่ะ ดังนั้นพื้นที่ของบ่อปลาก็คือ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณความสูง ห้า เมตร คูณฐาน แปด เมตรค่ะ ก็จะได้พื้นที่เป็น ยี่สิบ ตารางเมตร ดังนั้นพื้นที่ของแปลงผักก็คือ ต้องนำพื้นที่ของที่ดินทั้งหมด ห้าสิบหก นะคะ ลบออกด้วยพื้นที่ของบ่อปลา ยี่สิบ ก็จะได้ สามสิบหก ตารางเมตร เป็นพื้นที่ของแปลงผักในส่วนของสีเขียวนี้นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งสอง หน้า ยี่สิบหก ข้อ หนึ่ง และข้อ สาม ถ้านักเรียนยังทำไม่เสร็จ ให้นักเรียนหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว เราจะไปเฉลยกันเลยนะคะ โดยนักเรียนสามารถลบแก้ไขให้ถูกต้องและตรวจถูกตามคุณครูได้เลยค่ะ ข้อ หนึ่ง ต้องใช้แผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมที่แต่ละด้านยาว ยี่สิบหก เซนติเมตร สามสิบสี่ เซนติเมตร และ สี่สิบ เซนติเมตร ดังรูปนี้นะคะ กลิ้งไปตามความกว้างของทางเดินในแนวตรงได้สองรอบพอดี ทางเดินนี้กว้างกี่เมตร การกลิ้งหนึ่งรอบก็คือความยาวของเส้นรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรอบนะคะ ถ้าสองรอบก็จะต้องนำ สามสิบสี่ บวก ยี่สิบหก บวก สี่สิบ แล้วคูณ สอง ค่ะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อย เซนติเมตร หรือ สอง เมตรนั่นเองนะคะ ตอบ สอง เมตรค่ะ ข้อ สาม บอลปักเสาสามต้นไม่ให้อยู่ในแนวเดียวกัน โดยต้นที่สองอยู่ห่างจากต้นแรก ห้า วา ต้นที่สามอยู่ห่างจากต้นที่สอง หก วา และต้นที่สามนั้นอยู่ห่างจากต้นแรก สิบ วาค่ะ ถ้าบอลนำเชือกยาว เจ็ดสิบ วา ล้อมรอบเสาทั้งสามต้นนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จะล้อมได้มากที่สุดกี่รอบ ความยาวเชือกหนึ่งรอบเกิดจาก ห้า บวก หก บวก สิบ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด วานะคะ เชือก เจ็ดสิบ วา จะล้อมรอบได้ เจ็ดสิบ หารด้วย ยี่สิบเอ็ด ก็จะได้ สาม รอบ และเหลือเชือกอยู่ เจ็ด วานะคะ ดังนั้นจะล้อมได้มากที่สุด เพียง สาม รอบค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งสาม หน้า ยี่สิบแปด ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ถ้านักเรียนยังทำไม่เสร็จ ให้นักเรียนหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว เราจะไปเฉลยกันเลยนะคะ โดยนักเรียนสามารถลบแก้ไขให้ถูกต้องและตรวจถูกตามคุณครูได้เลยค่ะ ข้อ หนึ่ง ต้องทำชั้นวางของที่มีลักษณะดังรูป โดยแต่ละชั้นทำจากแผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ สามสิบหก เซนติเมตร ชั้นที่ต้องทำมีพื้นที่สำหรับวางของมากที่สุดเท่าใด พื้นที่ในการวางของแต่ละชั้นนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีความสูง สามสิบหก เซนติเมตร และความยาวของฐาน สามสิบหก เซนติเมตร การที่เราจะหาพื้นที่ของแผ่นไม้หนึ่งแผ่น ก็จะหาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง สามสิบหก คูณความยาวของฐาน สามสิบหก ซึ่งมีค่าเท่ากับ หกร้อยสี่สิบแปด ตารางเซนติเมตรค่ะ พื้นที่ของแผ่นไม้สามแผ่น ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง และชั้นที่สาม ก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมมุมฉาก สามรูปนะคะ ก็จะสามารถหาได้จากนำสามไปคูณกับ หกร้อยสี่สิบแปด ได้คำตอบเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ตารางเซนติเมตร เป็นพื้นที่ที่โต้งจะใช้วางของได้มากที่สุดค่ะ ข้อสอง ใหม่แบ่งกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ สี่สิบสาม เซนติเมตร ออกเป็นสองส่วน ดังรูป ส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่าใด ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกันก่อนนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านก็คือ สี่สิบสาม คูณ สี่สิบสาม มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ตารางเซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราจะหาพื้นที่ส่วนที่ไม่ระบายสี ซึ่งในที่นี้ก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ซึ่งมีความยาวฐานคือ สี่สิบสาม เซนติเมตร ส่วนความสูงนั้นเราจะสามารถหาได้จาก สี่สิบสาม ลบ สิบเจ็ด ก็คือ ยี่สิบหก เซนติเมตร จะได้พื้นที่เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง คูณความสูง ยี่สิบหก คูณฐาน สี่สิบสาม ได้คำตอบของส่วนที่ไม่ระบายสีเป็น ห้าร้อยห้าสิบเก้า ตารางเซนติเมตรค่ะ ดังนั้นพื้นที่ส่วนที่ระบายสีก็จะหาได้จากพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ลบพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากก็คือ ห้าร้อยห้าสิบเก้า มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตารางเซนติเมตร ดังนั้นส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตารางเซนติเมตรค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งสี่ หน้า สามสิบ ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ค่ะ ถ้านักเรียนยังทำไม่เสร็จ ให้นักเรียนหยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว เราจะไปเฉลยกันเลยนะคะ โดยนักเรียนสามารถลบแก้ไขให้ถูกต้องและตรวจถูกตามคุณครูได้เลยค่ะ ข้อ หนึ่ง แม่ซื้อชั้นเหล็กที่มีลักษณะดังรูป แต่ละชั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดเท่ากัน โดยมีด้านตรงข้ามมุมฉากยาว เจ็ดสิบจุดเจ็ด เซนติเมตร ด้านประกอบมุมฉากยาวเท่ากันนะคะ และมีความยาวโดยรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ด เซนติเมตร ถ้าแม่วางชั้นเหล็กนี้ไว้ที่มุมห้อง ต้องใช้พื้นที่ในการจัดวางน้อยที่สุดเท่าใด ในการวางไว้ที่มุมห้องนะคะ จะใช้พื้นที่เท่ากับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเพียงหนึ่งรูปนะคะ เพราะทั้งสี่ชั้นนั้นวางอยู่ในแนวดิ่งแนวเดียวกันนะคะ ความยาวของด้านประกอบมุมฉาก ซึ่งเรายังไม่ทราบนะคะ เราก็จะสามารถหาได้จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ด ลบด้วย เจ็ดสิบจุดเจ็ด ซึ่งเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก จากนั้นหารด้วยสองนะคะ จะได้ความยาวของด้านประกอบมุมฉากก็คือ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นพื้นที่ในการจัดวางน้อยที่สุด ก็จะหาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง ห้าสิบ คูณฐาน ห้าสิบ ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร เป็นพื้นที่ที่ใช้ในการจัดวางน้อยที่สุดค่ะ ข้อสอง ชั้นวางของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าชิ้นหนึ่ง วัดความยาวโดยรอบได้ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ถ้านำชั้นวางของนี้มาประกอบกัน สี่ ชิ้น ดังรูป จะได้เป็นชั้นวางของที่มีความสูง สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร เมื่อนำชั้นวางของนี้ไปติดผนัง ผนังส่วนที่ติดชั้นวางของนี้จะมีพื้นที่เท่าใด พื้นที่ของผนังที่ใช้ติดชั้นวางของนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าขนาดใหญ่ ที่เกิดจากรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สี่ ชิ้นนะคะ มาวางเรียงกันค่ะ ซึ่งในที่นี้เราทราบความสูงแล้วก็คือ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ แต่เรายังไม่ทราบความยาวของฐานนะคะ อันดับแรกเราจะมาหาว่าชั้นวางของแต่ละชิ้นนั้นมีความยาวด้านละเท่าใดก่อนนะคะ เราทราบว่าความยาวโดยรอบก็คือ เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ดังนั้นเราจะสามารถหาความยาวแต่ละด้านได้จาก เจ็ดสิบสอง หารด้วย สาม ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ดังนี้ค่ะ ดังนั้นเราจะทราบว่าด้านนี้คือ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร และด้านนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร ดังนั้นความยาวของฐานก็จะต้องเป็น ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบสี่ ก็คือ สี่สิบแปด เซนติเมตรค่ะ ผนังส่วนที่ใช้วางของจะมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง สี่สิบเอ็ด และคูณฐาน สี่สิบแปด ก็จะได้ เก้าร้อยแปดสิบสี่ ตารางเซนติเมตร เป็นพื้นที่ของผนังที่ใช้ติดชั้นวางของนี้ค่ะ สรุปแบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องถ่ายรูปส่งคุณครูประจำวิชาก็คือ แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบหก ข้อ หนึ่ง และข้อ สาม หน้า ยี่สิบแปด ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง หน้า สามสิบ ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ซึ่งทุกข้อคุณครูเฉลยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ เพื่อเข้าไปศึกษาแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติม จากโปรเจกต์ สิบสี่ ของสสวท นะคะ สำหรับในวันนี้ ครูแม่จิ ครูปุ๊ก และครูพา ก็ขอลานักเรียนไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ